5 สัญญาณอันตรายนะคะ ที่บอกว่าเรารับประทานน้ำตาลมากเกินไปนะคะก่อนไปฟังเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่พันจะนำมาลงค่ะ 1 ค่ะ มีไขมันสะสมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในบางคนน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นค่ะ บางคนน้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ามีไขมันสะสมเพิ่มขึ้นค่ะ เกิดจากการที่เรานะคะ รับประทานน้ำตาลในปริมาณที่มากค่ะ และใช้ไม่หมดนะคะทำให้ไปสะสมเป็นไขมันค่ะ 2 ค่ะ อยากรับประทานของหวานอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าร่างกายนะคะเกิดภาวะดื้อต่อเลปตินค่ะทำให้นะคะถึงแม้ว่าท้องเราจะอิ่มค่ะ แต่เราก็ยังอยากที่จะรับประทานขนมหวานค่ะ 3 ค่ะ คือเหนื่อยล้าตลอดเวลานะคะ ในคนที่รับประทานน้ำตาลปริมาณมากนะคะ จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ออกมาในปริมาณที่มากด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าจะมาจัดเก็บพลังงานส่วนเกินนะคะ ไปเป็นไขมันค่ะ เมื่อระดับน้ำตาลของเรานะคะตกลงนะคะ จะทำให้เรานะคะรู้สึกหิวง่วงซึมเหนื่อยล้าค่ะ และไม่มีแรงนะคะ และเรานะคะก็จะไปหาของหวานกลับมารับประทานค่ะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นในช่วงแรกนะคะ แต่เมื่อระดับน้ำตาลของเราตกลงนะคะ เราก็จะกลับมาหิวง่วง ซึม เหนื่อยล้าไม่มีแรงเหมือนเดิมค่ะ เป็นแบบนี้วนๆไปตลอดทั้งวันค่ะ 4 ค่ะ มีสิวนะคะ และว่าผิวพรรณของเรานะคะ เหี่ยวลงดูแก่กว่าวัยค่ะ เกิดจากการที่เรารับประทานน้ำตาลเข้าไปในปริมาณที่มากนะคะทำให้มีอนุมูลอิสระเยอะค่ะ เกิดการอักเสบและเสื่อมสภาพลงค่ะ 5 ค่ะทำให้เราป่วยง่ายนะคะ เพราะว่าน้ำตาลนะคะจะไปเกาะกับเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราค่ะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ตกลงค่ะทำให้เราป่วยง่าย และมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นว่าคลิปนี้ของพรนะคะ มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดใจแล้วก็กดแชร์ให้พรด้วยนะคะ